สวัสดีครับเพื่อนๆ LINE วันพีซ Treasure Cruise ทุกคนครับ ผมอยู่กับผม Boyzteel Basic ครับ ในวันนี้ครับมีการอัปเดตมาของอีเวนต์ใหม่ต้อนรับวันหยุดยาวอย่างเทศกาลสงกรานต์นั่นเอง ก็ขอสวัสดีปีใหม่ไทยล่วงหน้ากับเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ ซึ่งอีเวนต์นั้นบอกเลยครับทำให้ผู้คลั่งไคล้เกม One Piece Treasure Cruise นี่ เรียกว่า ติดแงกกับเกมไม่ไปไหนแน่นอนนะครับผมเพราะว่า อัปเดตมาทั้งแจกทั้งล่าบอส ทั้ง area เต่า โอ้โห ออกมาแบบ เรียกว่าเล่นได้ทั้งวันนะ <laughs> อยู่กับเกมได้ทั้งวันเลยนะครับผม เอาเลยครับผมวันนี้ไปแจกแจงกันสักนิดหนึ่งครับว่ามีอีเวนต์อะไรน่าสนใจบ้างนะครับผมอันดับแรกเลยเป็นอีเวนต์ login เพื่อรับของรางวัลครับคุณผู้ชมอีเวนต์ login ครับก็ในวันที่ 11 เมษายนครับถ้าเราเข้าเกมเพียงแค่เราล็อกอินเข้าเกมเท่านั้นครับเราก็ได้โคลาไปเลยครับ 10 ขวดครับวันที่ 12 ได้กุญแจสู่การผจญภัยครับเอาไว้เล่น area หมูนั่นเอง area หมูก็จะใช้ ในการเพิ่มค่าประสบการณ์ให้กับตัวละครนั่นเองได้เยอะด้วยนะครับคุณผู้ชม แล้วก็วันที่ 13 เมษายนเข้าเกมเราก็ได้เต่าอาวุโส 5 สีไปเลยวู้ฮู้เอาละครับและวันที่ 14 ครับวัน ที่ 14 เนี่ยเราจะได้ cotton candy หรือสายไหมเพิ่มพลังโจมตีครับคุณผู้ชม สายไหมเพิ่มพลังโจมตีผมบอกเลยนะครับว่า drop ยากมาก หาอย่างเดียวเลยนะครับ เพราะว่ามันจำเป็นมากเลยกับสายเทพนะครับผมเขาหากันให้ควักเลยนะครับสำหรับสายไหมพลังโจมตีได้ฟรีแบบนี้ 3 ชิ้นเลยทีเดียวนะครับในวันที่ 14 เมษายนและวันที่ 15 เราได้ สายไหมเพิ่ม HP กับค่า Recovery ครับ ก็อย่างละ 2 ชิ้นเลยทีเดียวว้าวได้สายไหมครบๆแบบนี้ครับ และสำหรับผู้เล่นที่ล็อกอินครบทั้ง 5 วันในช่วงวันหยุดยาวนี้ ได้ไปเลยครับกับนิโค โรบิน ทรอปิคอลครับคุณผู้ชมว้าวบอกเลยครับว่าตัวละคร คนนี้ครับเก่ง ถือว่าเก่งเลยในสายพลังบุญครับ เดี๋ยวไว้เราดูกันท้ายคลิปครับว่าเจ้านิโค โรบินร่างทรอปิคอลเนี่ยเรียกว่าพักร้อนพักร้อนนะครับผมเขาจะมีความสามารถอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังก็แล้วกันนะครับ โอเคครับสำหรับ Event login เนี่ยแค่เข้าเกมนะ 5 วันนี้เท่านั้นครับคุณผู้ชมเข้ากันให้ครบนะครับ อย่าให้ขาดสักวันเลยนะ ไม่งั้นอดได้ นิโค โรบินนะครับนี่จะเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆ ถ้าพลาดไปนะครับผมเอาเลยครับผมเราไปต่อกันที่อะไรนี่ มีอะไรต่อครับ กับบอส 24 ชั่วโมงนั่นเองนะครับในช่วงวันหยุดยาวนี้ มาที่ 4 คนเลยคุณผู้ชม โอ้โห กับมีฮอคครับ เริ่มวันที่ 9 เมษายนเวลาเที่ยงนะครับ ถึงวันที่ 10 ก่อนเที่ยงก็จะหมดไปนะครับคุณผู้ชม โอเคครับ แล้วก็ให้พัก 24 ชั่วโมงครับ ในวัน ที่ 10 นะครับแล้วเริ่มกันต่อครับกับ Chopper Rampage ครับ Chopper คลั่งนั่นเองนะครับใครต้องการจะ ตามล่า เจ้า Chopper คลั่งเนี่ยเห็นว่าหลายคนหากันเหลือเกินจะอัพจากชอปเปอร์โบกธงได้ไหมอัพไม่ได้นะครับผมต้องล่าในบอส 24 ชั่วโมงเท่านั้นครับทีมเราต้องแข็งแกร่งพอสมควรในการเอาชนะเจ้าชอปเปอร์นั่นเองนะครับผมก็เริ่มกันที่วันที่ 11 เมษายนครับในเวลาเที่ยงนั่นเองนะครับมีเวลา 24 ชั่วโมงหลังจากนั้นครับหลังจากนั้นเมื่อ Chopper Rampage จบไปครับช่วงวันอังคารครับเราก็พักกันสักวันหนึ่งเต็มๆครับแล้วมาต่อกันวันพุธครับวันที่ 13 เมษายนครับเจอกับพลโทกราฟนั่นเองนะครับผมซึ่งกราฟรอบนี้ครับผมขอฟาร์มกันรัวๆสักนิดนึงนะครับคุณผู้ชมเพราะว่ารอบที่แล้วนั้นผมแทบไม่ได้เล่นเลยนะครับทำคลิปไป3คลิปเท่านั้นเองแล้วก็จบอยู่แค่นั้นเลยเรียกว่าความสามารถของกราฟเนี่ยผมได้ไม้ตายเลเวล 3โคตรทุเรศเลยนะครับปกตินี่ต้องแบบโอ้โหเล่นไปสัก100 รอบก็ยังดีนะฮะเอาละครับผม สำหรับพลโทกราฟเนี่ยเตรียมตัวลงกันแจ่มๆเลยนะครับผมก็เตรียมตัวอยู่นะครับผมและมีบอส 24 ชั่วโมงคนใหม่ครับกับอีวานคอฟนั่นเองนะครับคุณผู้ชมคณะปฏิวัติอีวานคอฟครับเพลงหมัดกระเทยสุดแข็งแกร่งกับผลฮอร์โมนนั่นเองนะคุณผู้ชมเป็นตัวละครที่ช่วยลูฟี่ไว้จาก คุกอิมเพลดาวนั่นเองจะมา เจอกับเราในวันที่ 15 เมษายนเวลาเที่ยงเป็นต้นไปนะครับมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่านั้นกับตัวละครสายพลังไวสุดแกร่งคนนี้เลยนะครับผมเอาละครับเอาละครับนะเนี่ยแหละครับข้อมูลสำหรับการล่าบอสเนี่ยก็ ดูวันกันดีๆนะอย่าหลงวันนะเข้าเกมทุกวันแล้วก็จริงอะแต่บอส 24 ชั่วโมงนี้ก็ล่ากันให้ถูกด้วยนะครับใครยังไม่มีคนไหนก็รีบล่ากันไว้เป็นเจ้าของนะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามี นานๆจะมาครั้งหนึ่ง2 อาทิตย์จะมาครั้งหนึ่งเท่านั้นเองและจะมาเป็นใครก็ไม่รู้แต่รอบนี้หยุดยาวครับมากันทั้ง4คนเลยนะครับจัดไปหนักๆเลยนะครับผม เต่าครับกองโจรเต่าครับหลังจากบอส 24 ชั่วโมงไม่พอครับดูดหินเราไม่พอครับ LINE วันพีซ Treasure Cruise ต้องการหินจากเราอีกมากๆเลยจัดไปนะครับกับ area พิเศษเต่านั่นเองนะครับกองโจรเต่าครั้งนี้มาครบทั้ง5สีเลยแล้วผมก็ขอแนะนำให้รู้จักกับสีใหม่ก็คือสีเหลืองนั่นเองนะคุณผู้ชมโอ้โหเรามีเต่าดำมาเยอะแยะมากมายเล่นกันไม่หวัดไม่ไหวอัพตัวละครสายบุญไปเลเวล 99 เพียบไปหมดเลยคราวนี้ครับ เราก็มาเจอสีอื่นๆบ้างใช่ไหมสีอื่นๆก็มาแต่สีแดงเขียวน้ำเงินอะไรอย่างนี้ <laughs> แล้ววันนี้ครับโอ้โหรอบนี้หยุดยาวครับก็จัดไปเลยครับกับเต่าทั้ง5สีครับเรียกว่ามากันวันเว้นวันเลยนะครับผมวันที่9วันที่11วันที่13วันที่15และวันที่17นะครับผมก็ดูเวลากันดีๆนะครับผมทำสีให้แล้วนะว่าวันไหนวันเสาร์วันไหนวันจันทร์วันพุธวันศุกร์วันอาทิตย์อะไรอย่างนี้นะครับผมมันจะได้ไม่งงนะโอเคครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับคุณผู้ชมเอาล่ะอันดับสุดท้ายครับเป็น กับนี่เลยครับผมโอกาสในการเพิ่มเลเวลท่าไม้ตาย เราเพิ่มขึ้นครับในวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์ครับใครที่ ยังไม่เพิ่มเลเวลท่าไม้ตายให้กับตัวละครเก่งๆอย่างการล่ามีฮอกอย่างเงี้ยเราล่ามีฮอกเสร็จใช่ไหมครับในวันเสาร์ครับคุณผู้ชมเราก็ไป power up กันวันจันทร์ครับ เพราะว่าจะมีโอกาสเพิ่มเลเวลท่าไม้ตาย2เท่าเลยทีเดียวโอ้โหนี่บอกเลยครับว่าหลายๆคนดวงซวยๆเนี่ยโดนไป เป็นร้อยใบเลยครับกว่าจะเพิ่มเลเวลท่าไม้ตายจน max นะครับโอกาสในการเพิ่มเลเวลท่าไม้ตายเพิ่ม2เท่าแบบนี้ครับ มีประโยชน์แน่นอนกับการล่าตัวละครโหดๆอย่างบอส 24 ชั่วโมงเนี่ยจำเป็นมากๆที่ต้องล่าแล้วก็เพิ่มเลเวลท่าไม้ตายให้ใช้รอบต่ำๆในการชาร์จท่าไม้ตายถูกไหมเนี่ยแหละครับโอกาสมาแล้วนะครับผมในวันจันทร์พุธแล้วก็วันศุกร์นั่นเองแล้วก็วันอังคารกับพฤหัสครับมีโอกาสติด Super Success หรือ ค่าประสบการณ์ได้ 1.5 เท่านั่นเองนะครับผมจะมีโอกาสติดมากขึ้นเป็น2เท่าเลยหลายๆคนนี่อัพพยายามให้ติดใช่ไหมตรงเต่าเอาเต่าอัดเข้าไปแล้วมันไม่ติดแต่เวลาไปอัพเล่นๆกับคู่มือท่าไม้ตายกากๆดันติด <laughs> Super Success กันทุกทีเลยแถวนั้นใช่ไหมครับเอาเลยครับผมตอนนี้ครับเรามีโอกาสติด Super Success เพิ่มขึ้นเป็น2เท่าแล้วนะได้ EXP หนักๆแบบนี้ครับตัวละครเราต้องเก่งขึ้นอย่างรวดเร็วแน่นอนในวันที่12และวันที่14นะ ก็อย่าลืมกันนะครับผมนี่ก็เป็นอีเวนต์หยุดยาวสำหรับเทศกาลสงกรานต์สำหรับชาวไทยและชาว LINE วันพีซ Treasure Cruise นั่นเองนะครับผมเอาละครับสำหรับการปิดท้ายนะครับเจ้า นิโค โรบิน ทรอปิคอล ตัวนี้ครับรูปตามนี้เลยนะครับรูปจะเป็นแบบนี้ครับนิโค โรบิน ตัวนี้ครับจะเป็นสายพลังบุญครับคุณผู้ชมความสามารถท้าไม้ตายแข็งแกร่งมากๆสำหรับคนที่ไม่มีนิโค โรบินที่ต้องยิงบาร์เท่านั้นนะนิโค โรบินร่างนั้นต้องยิงบาร์เท่านั้นครับในการเพิ่มพลังโจมตีตัวละครสายพลังบุญเป็น2เท่าใช่ไหมแต่นิโค โรบิน ทรอปิคอลครับก็เก่งกาจเช่นกันในการเพิ่มพลังโจมตี ตัวละครสายบุญ 1.5 เท่าครับ และลดพลังป้องกันของศัตรูทุกคนลงครึ่งหนึ่งเป็นเวลา 1 turn เลยทีเดียวนะครับ ใช้สำหรับการล่า area พิเศษโหดๆในสายพลังนะสายพลังใจนั่นเองนะครับ ในอนาคตครับ ต่อจากลุจิครับมาแน่นอนครับกับตัวละครสายพลังใจสุดแกร่งอย่างแฟรงกี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นครับ 5 วันนี้ครับตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 15 อย่าพลาดการล็อกอินเด็ดขาด เพราะคุณอาจจะไม่ได้นิโคโรบินร่างนี้ไปเก็บเจ้าแฟรงกี้นั่นเองนะครับผมสำหรับคนที่ล็อกอินได้ครบทั้ง 5 วันครับ ก็จะได้รับนิโคโรบินในวันที่ 18 นะครับ ทางกล่องข้อความในเกมเลยนะครับคุณผู้ชม เอาละครับ อีเวนต์ฉลองสงกรานต์นั้นเยอะสะใจไหม โอ้โห รูปทุกรูปนี้เพื่อนๆสามารถ capture ไปแชร์ได้นะครับผมอนุญาตเลย ช่วยๆกันแชร์ดึงเพื่อนๆมาเล่นกันนะครับ ในช่วงหยุดยาวนี้ใครที่ไปเที่ยวที่ไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยกลับบ้านโดยสวัสดิภาพทุกคนนะครับ ผมขอตัวลาไปเล่นก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเตรียมล่าคู่มือต่างๆไว้ up level ท่าไม้ตายช่วงอีเวนต์นี่ผมตื่นเต้นมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เตรียมหินไว้พร้อมนะครับ เพราะว่าบอสมาถึง 4 คนเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับมี area เต่าปิดท้ายกันไปด้วยนะครับ ถึงวันที่ 17 เมษายนเลยนะครับผมเรียกว่าเล่นกันยาวๆทั้งอาทิตย์เนี่ยใครจะมานั่งเล่นทั้งอาทิตย์ <laughs> ก็นั่นแหละครับจะก็แบ่งเวลาเล่นเกมกับเวลาเที่ยวกันดีๆแล้วกันนะครับคุณผู้ชมคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ